ปะโถ ขอให้ได้ เฮ้ยเย็ดว่ะเย็ดว่ะฉายา6 ปี ขอดูขอให้เก่งนะฉายา6 ปีอ่ะ นี่ฉายาเทพแล้วมึงจะเก่งไหม ฉายาเทพทุกคนยกเว้นกูกากกระจอกกูเนี่ยกระจอกคนเดียว เริ่มสากระเช้า เว้ย
The young Tatsuya knows how to get things done.
อ้าว แต่เมื่อไหร่ก่อน เกมบั๊กฉันแค่เกมบั๊กอ้าว ตายวงตายวง โอ้โหสั่ง อันนี้บอทใช่ไหม
First blood.
ใช่แล้วไม่ใช่ บอทยิงเจ็บ ละ นั่นไงไม่ใช่บอทไม่ใช่บอท นึกว่าตานี้จะเป็นบอท
พบศัตรูแล้ว
ไม่ใช่บอทด้วย ตกใจหมดเลยนึกว่าบอทปะโถ ตานี้ยากซะละ นั้นน่ะ
Triple kill.
ย้ายมากนะครับ และกระสุนก็วับหายไป
That's what happens when you meet the business end of my fist.
เอาปองกวงบองกวงแล้วก็8 มัด มัดดีกว่า ปืน8 นัดบูดโอ้ย สกินเสียว่าทั้งหมดหรอ มันกาค้นว่าสมัยก่อน ผมไม่เข้าใจเมื่อกี้ มองเห็นเมื่อกี้ มีสองฮิต แวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอให้มาขึ้นมาก่อนอย่ามาเก่ง มาทั้งหมดเลย เข้ามาดิเข้ามาดิ อีแค่นี้แค่นี้ แค่นี้มัน จริงเหรอ
First blood.
กูกลาง พอดีเลยพอดีเลย มาช่วยกูก่อน ช่วยกูก่อน เออทำไมกูรอดวะ กูรอดกูรอด กูรอด
That's what happens when you meet the business end of my fist.
ไม่ต้องห่วงผมเล่นกากอยู่แล้ว
ขอของหน่อย
โอ้แปดนัดบูซื้อมาทำไม เอ้ยนี่สกาสบู่ถาวรใช่ไหม เขาผมเคยสุ่มถาวรอยู่ในรหัสเก่า โอเคโอเค
First blood.
มา เอากูเอามาทำไมทิ้ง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 เอาไม่ทำไมทำไมทำไม โอ้ยแกนี่ก็แย่งคิวชาวบ้าน
That's what happens when you meet the business end of my fist.
ของอยู่นี่
แค่แด ให้มันฟองขโมยก่อน มันได้เป็นหวัดแล้วมั้งเนี่ย ช่วงนี้ ขึ้นมาข้างบน ข้างข้างข้าง
First blood.
ชนะแน่ชนะแน่ กูจะขึ้นแพลตินัม กูจะขึ้นอย่างนี้ให้ดูเลยคราวหน้า เรียบร้อยชนะ
Double kill.